สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะเป็นการแข่ง ของทีมLet's get rich Team นะคะ Let's get rich Team ก็จะเป็นทีม นุชกับคุณก๊อฟนะคะ แล้วก็โอเล่กับนิกกี้นะคะ เป็นแข่งประเภททีมนะ ก็ใครชนะ 3 เกมก่อนนะคะ ก็ชนะเข้ารอบไปนะคะ อันนี้อยู่ที่รอบ 8 ทีมนะคะ เราก็จะมาแข่งแผนที่โลกนะคะ โลกก่อน ฝั่งเราก็จะเป็นทีมยุนอานะคะ อีกฝั่งจะเป็นอลิสนะคะ หลังจากยุนอาเดินเป๋อยู่พักหนึ่งก็ รู้สึกว่ามันจะเริ่มดีขึ้นนะคะ ก็เลยใช้ยุนอาลองดูนะคะ เพราะว่าเงินเยอะดีนะ 4นะคะ เอาเก็บเกาะก่อนเนาะ5นะคะ ไม่ได้นะ 11 เลย <laughs> โอเล่เดินนะคะ <laughs> ก็มีแลบลิ้นปิ้นตากันเล็กน้อยนะคะ อันนี้ไม่ได้มีกติกาห้ามไว้นะคะ พอดีว่าสนิทกันนะ ก็ขำๆนะคะ โอ้ ได้2เกาะแถวนี้นะ เริ่มน่ากลัวแล้วนะ <laughs> มาตัดเมืองเราอีกนะ คุณก๊อฟเดินนะ อ๋อ ยังนะคะ เบิ้ลอยู่ คุณก๊อฟเบิ้ล12นะคะ จะไปเก็บแถวบนหรือเปล่า เอาแถวไหนดี <laughs> โอ้ ดีมากนะคะ มาเอาแถวซ้ายดีกว่าเนาะ แถวขวาสิ ไม่ใช่แถวซ้าย <laughs> ทักทายเล็กน้อยนะคะ ทักทาย คุณก๊อฟก็เบิ้ลดีจังเลยนะ เบิ้ลตลอดอ่ะ แถวเราเริ่มดูดีแล้วนะคะ โดนตัดนะ ซะอย่างนั้นนะคะ เบิ้ล2ไหม ไม่ออกนะคะ ไป5 เสียภาษีนะ คุณก๊อฟเบิ้ลอีกแล้วนะ <laughs> เบิ้ลทุกตาเลยอ่ะ ตาแล้วนะคะ ไปไหนดีอะ ไม่รู้จะไปไหนนะ ออกนู่นเลย 11 ไม่บินด้วยนะคะ ไอ้จี้ตุ๊กตาผีนี่ก็ไม่ค่อยออกนะคะ เขาได้เมืองคู่แล้วนะ ตกเกาะล้างนะคะ สมน้ำหน้านะ แลบลิ้นซะเล็กน้อย <laughs> ตะก๊อบนี่ก็เบิ้ลจังเลยนะ บินนะคะ มีเข็มทิศเนาะ นิกกี้นะคะ นิกกี้6ออกนะ ตกเมืองตัวเองนะ สมน้ำหน้านะ <laughs> เบิ้ลมั่งนะคะ เบิ้ล10นะ 7ไหม จะทอย12นะ กดไม่สุดนะคะ บินมั่งนะคะ ทีมเรานะ <laughs> แลบลิ้นแลบลิ้นหน่อย จะเบิ้ล2นะคะ ไม่ออกนะ แต่ว่าตรงนี้ก็โอเคนะคะ ถ้าไม่โดนตัดนี่ก็ปิดได้แล้วนะ ปิดเกมได้แล้วเนาะ โอเล่11นะคะ เรียบร้อย จบนะ โอเคนะคะ ตาแรกก็ชนะไปนะคะ ได้ triple victory นะ ลืมแลบลิ้นนะคะ แลบไม่ทัน <laughs> ตา2ก็แมปไทยนะคะ แผนที่ประเทศไทยนะ การนางฟ้านะคะ ไม่มาสักทีนะ เราเดินก่อนนะ 4นะคะ โอ้ ไป12เลยนะ บินนะคะ จะเอาเกาะไม่เอาบิน <laughs> โอ้ย โอเล่เก็บเกาะก่อนนะคะ ก๊อปไปกันเกาะเสม็ดนะ โอเคนะคะ โอ้เยี่ยม 2เกาะ เรามาแถวขวาเหมือนเดิมนะ โอเล่เบิ้ลมานะคะ โอ้โดนตัดอีกนะ แค้นแค้น <laughs> เขาได้เมืองคู่ซะงั้นนะ จะเบิ้ล2นะคะ ไม่ออก ออก6อ่ะ <laughs> โอ้ยตายละ ได้2เมืองคู่แล้วนะคะ กันไม่ถึงด้วย <laughs> จะทอย12แล้วออก11นะ โอ้ยจะเบิ้ลไปตัดอะ โอ้น่ากลัวมากเลย <laughs> ลายนี้ เพราะเดินย้อนหลังนะคะ กลับไปตัดไม่ทันแล้วเนี่ย หมวกออกดีด้วยนะคะ จบเลย เกมนี้อย่างรวดเร็ว ก็ต่อแมป3เลยนะคะ ตอนนี้เสมอ1-1นะคะ ก็แผนที่อวกาศนะ เราได้เดินก่อนนะคะ ทีมเราสีแดงนะ เบิ้ล10นะคะ คุณก๊อฟ ไป12เลยนะ <laughs> ตาเรานะคะ เบิ้ลดีมากเลยนะ เยี่ยมนะคะ เยี่ยม ต้องกันเกาะแล้วล่ะ ตรงโอเล่นะคะ นิกกี้ นิกกี้ อาจจะทอย5นะคะ ออก7 <laughs> นิกกี้เดินนะคะ กันเกาะนะ เยี่ยมนะคะ เบิ้ลดีจังเลย <laughs> นี่คือเบิ้ลมาตัดเลยนะคะ เพื่อการนี้เลย โอเล่นะ เข้าคุกนะคะ สมน้ำหน้านะ <laughs> อุตส่าห์เบิ้ลมานะ โอ้จะเดินไปตรงนั้นนะไม่ถึงอะ นิกกี้เลยนะคะ <laughs> คุณก๊อปเบิ้ลมาเลยค่ะ ตอนนี้นุ้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ไม่มีประโยชน์ในเกม <laughs> ให้คุณก๊อปเล่นคนเดียวเลยนะ โอเคนะคะ จบนะ ก็ตอนนี้นำอยู่ 2-1 นะคะ เดี๋ยวเหลืออีก 2 แมปนะ พอดี memory เต็มนะคะ ก็ จริงๆแข่งเสร็จแล้วแหละ ก็ผล ทีมนุชแพ้ไป 3-2 นะคะ ทีมโอเล่นิกกี้ก็เข้ารอบไปนะคะ ยังไงก็พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะ ก็มีแข่งอยู่เรื่อยๆนะ แล้วก็จะอัดมาให้ดูกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ